สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามากิน ปอเปี๊ยะอีกแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้น้ำจิ้ม อันนี้มีแครอท หัวไชเท้า ถั่ว แล้วก็น้ำเชื่อม หวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะคะ อันนี้ น้ำจิ้มบ๊วย บ๊วยจี่ค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มสองแบบ มาได้ค่ะเพื่อนๆ มากิน ปอเปี๊ยะทอดกรอบนะคะ มื้อนี้ มื้อนี้เป็นบักสีดาเลยค่ะ มีมีด เอามีดมาตัดพร้อม ตัด ตัดก็บ่เป็น ใส่มีด บ่คันสิกินทั้งอันก็ย้านมัน หล่นออกจากปากค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาตัด สงสัยสิบ่คือแล้วค่ะพี่น้อง เอากรรไกรมาตัดดีกว่าเนาะ แม่นบ่ กรรไกรมาตัดดีกว่า สงสัยสิเป็นฝรั่งบ่เป็น บ่ได้นำเขาดอกค่ะ เอากรรไกรมาตัดดีกว่า จิ้มลงไป กรรไกรมาตัดดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ ชุบ ชุบ มา ชึบ ชึบ กรรไกรตัดแล้ว ขาดเลยค่ะ อันนี้เรากินทั้งอันก็ได้ ทั้งอันก็แซ่บคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ว่าสิเอาอันมีด มาตัด มาตัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มาได้ค่ะเพื่อนๆ กินนำกันค่ะ ปอเปี๊ยะทอดนะ อันนี้น้ำจิ้มบ๊วยจี่ค่ะ ลองน้ำจิ้มบ๊วยจี่ค่ะเพื่อน มื้อนี้กินสองแบบ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มากินปอเปี๊ยะทอดนำกันค่ะ มาเลยค่ะพี่ๆน้องๆ พี่สาวน้องสาว เจ้มา มาได้อ้าย มาได้ไส้ น้ำจิ้มบ๊วยจี่ก็แซ่บนะพี่น้อง แซ่บคนละแบบพี่น้อง แซ่บคนละแบบ อืม กรอบ มัน ของกินเล่นนี่มันแซ่บนะพี่น้องเนาะ <laughs> ของกินเล่นนี่มันแซ่บ จิ้มบัวจีก็แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง มาเด้อค่ะเด้อ ปอเปี๊ยะทอดนำกัน ของว่างของว่าง ข้าวบ่กินมากินปอเปี๊ยะ อันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มอันนี้สูตรของ เจ้านายเพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะเนี่ย สูตรเนี่ย สูตรนี้แกบ่เคยเฮ็ดหรอก อันนี้ สูตรคุณยายค่ะ คุณยายพาเฮ็ด อันนี้สูตรคุณย่า <laughs> คุณย่ากินบ๊วยจี อืม อันนี้สูตรคุณยาย อันคุณย่า คุณย่ามักกินบ๊วยจี ตอนคุณย่าเพิ่นอยู่ เพิ่นมักอันนี้ มันน้ำจิ้มอันนี้ แต่ว่าลูกๆเพิ่นบ่กินบ๊วยจีค่ะ เพิ่นว่ามันเลี่ยน มากินอันนี้มันบ่อ้วน บ่เลี่ยน น้ำจิ้มสูตรของคุณยายนี่มันเป็น น้ำเชื่อม น้ำส้ม เอาไปเคี่ยว เวลาจะกิน เราก็ตำมะพริก พริกขี้หนูใหญ่ พริกขี้หนูจินดานะ พริกขี้หนูจินดามาตำตำตำแล้วเราก็ใส่ไปน้ำน้ำเชื่อม แล้วว่าจะกินเราก็ใส่ถั่ว ใส่แครอท ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าซอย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  ทับขึ้นบะคุ่งนี่ก็ได้พี่น้อง แซ่บคนละแบบพี่น้อง บ๊วยจี บ๊วยจีนี่ก็แซ่บคนละแบบพี่น้อง หวาน มันออกหวานหวาน บ๊วยจีก็แซ่บ มันก็เหมือนบ๊วยนั่นแหละค่ะ ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็ว่าเลี่ยน เดี๋ยวแก้วกินได้หมด อันนี้น้ำจิ้มบ๊วย อันนี้ก็กินได้พี่น้อง อันนี้ก็แซ่บคือกัน สูตรคุณยาย อันนี้สูตรคุณยาย ไก่ตัดดีกว่านะ ไก่ตัดง่ายกว่าเนาะ ตัดชับชับชับ อืม เบิ่งปอเปี๊ยะที่กระโดดเด้อพี่น้อง ปอเปี๊ยะที่กระโดดออกจากจานเด้อ อ่า เสร็จเรียบร้อย เสร็จเตียว ว่าให้กินทั้งอันก็แซ่บ แต่ว่าหันอยากตัดเป็นคำๆ ตอนคนละข้างคือเก่า มื้อนี้ว่าสิกินว่าสิตำบักหุ่งกินได้มื้อนี้ ตำบักหุ่ง ใส่เม็ดอันเม็ดกระถิน กินกับแคบหมูมื้อนี้ ว่าสิตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำบักหุ่งใส่ขนมจีน นึกอยาก เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะพี่น้องตำบักหุ่งตำซั่ว ตำซั่วกิน ใส่เม็ดกระถินนัวๆ อืม ใส่ปลาร้านัวๆ ไม่เม็ดกระถินนัวๆ ใส่ปลาร้านัวๆโรยด้วยเม็ดกระถินนะพี่น้องเด้อ อืม เมา เมาปอเปี๊ยะแล้ว เฮ็ดแก้วเมาปอเปี๊ยะแล้วเว้าไปเว้าเว้าบ่ถูก เว้าไปเว้ามาเว้าบ่ถูก กินไปกินมาหมดจ่อย แซ่บ ของกินเล่นเนาะของว่างเนาะแซ่บ แซ่บพี่น้องชิ้นสุดท้าย ได้เฟ้นรอ มาเด้อค่ะชิ้นสุดท้าย อืม แซ่บ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่มาชมคลิปขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อน อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ